สาธารณสุขอำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย รับรางวัลชนะเลิศสาธารณสุขดีเด่น ระดับภาคจากสมาคมสาธารณสุขแห่งประเทศไทย จัดประชุมวิชาการ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ ที่ห้องประชุมรัตนมณีมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร สาขาแม่สอด จังหวัดตาก นายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้มาเป็นประธานการจัดงานการประชุมวิชาการให้ในความร่วมมือระหว่างคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยสารคาม กับชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศแห่งประเทศไทยภาคเหนือ โดยทั้งนี้นายกีรติเวียงนาคประธานชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศไทยภาคเหนือ ได้กล่าวรายงานการจัดประชุมวิชาการและวัตถุประสงค์การจัดงาน โดยได้รับเกียรติจากนายสวนิต สุริยกุล ณ อยุธยา รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ได้มาเป็นประธานการมอบรางวัลให้กับการประกวดสาธารณสุขดีเด่นอำเภอดีเด่น รางวัลรพสตดีเด่น รางวัลวิชาการและอีกหลายรางวัล พร้อมกล่าวยินดีและต้อนรับการได้มาจัดงานและเยี่ยมเยียนในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากด้วยอันหนึ่ง จากการที่สำนักงานข้าราชการพลเรือน หรือสำนักงานกพ.ได้มีมติให้กำหนดมาตรฐานกำหนดตำแหน่งเพิ่มใหม่ประเภทวิชาการสายงานสาธารณสุขตำแหน่งนักสาธารณสุขระดับปฏิบัติการ ระดับชำนาญการ ระดับชำนาญการพิเศษ ระดับเชี่ยวชาญและระดับทรงคุณวุฒิซึ่งนักสาธารณสุขจะต้องปฏิบัติงานต้องใช้ความรู้ความสามารถทางวิชาการในการปฏิบัติงานซึ่งต้องประกอบวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนที่กระทำต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมในชุมชน เพื่อให้การดูแลสุขภาพของประชาชนมีสุขภาพที่ดีครอบคลุมทั้งสี่มิติ ในด้านร่างกายจิตใจสังคมและปัญญาอันหนึ่งการประชุมวิชาการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้เกิดการแลกเปลี่ยนระดมความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมที่เป็นผู้ประกอบวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนได้รับหน่วยคะแนนสะสม สามารถนำไปประกอบการต่อใบอนุญาตใบประกอบวิชาชีพการสาธารณสุขได้ ทั้งนี้ทางสาธารณสุขอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยได้รับรางวัลสาธารณสุขอำเภอ ที่ได้ที่ได้ดีเด่นระดับภาคและรางวัลรองชนะเลิศด้านวิชาการอีกด้วย ซึ่งได้รับ ซึ่งได้มีการมอบรางวัลโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นผู้มอบ ตัวแทนขึ้นรับรางวัลโดยนายรัชกร คำถาเครือ สาธารณสุขอำเภอสวรรคโลกพร้อมรับรางวัลวิชาการโดยนายมหาชาติโสพลนิธินาถตำแหน่งรองสาธารณสุขอำเภอสวรรคโลกทั้งนี้ผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย คนกิติพรดวงจันทร์ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสุโขทัยชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน